ตายเลยเกือบโดนจอบทับ โดนไปมั้งเลยแต่นั่งมันเน่ว มันมีวิชานั่งเน่ว อยู่ที่เก้าเนาะมึง อ่า เรียกพวกมาเยอะนะ เวลากูอดจะได้
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ
จะได้ อันนี้เลยนะ
ออกเดินทางไปสุดฟ้า
เอ เอาไว้
หวังเพื่อที่จะตามหา
พี่น้องมึงขุดได้ตรงนี้
ยอดวิชาที่หายไปจะเอาไปแก้
ขุดดินกำลังจะเอาดินไปอันนี้
แค้นให้กับอาจารย์เขาจะต้องเป็นเจ้ายุทธ
เดี๋ยวเราทำลุ่มให้มัน ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วเขาต้องยิ่งใหญ่บังเอิญเกิดตรงเขาบังเอิญมีกิ่ง
อึ่งปากขวด มันต้องมีคูเลยพี่น้อง
ไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญคัมภีร์อยู่ที่นั่น
นี่ขุดไปแล้ว ปึ๊บ
เคล็ด หลักวิชา
หลบหลบได้
ในตำรา
ออกไปจำที่ที่เก้า
แก่นที่หนึ่ง นั่นก็คือ
แล้วเจอกันนะ
การทำใจ